ก่อนอื่นหมด พ่อ ขอแสดงความยินดีกับสัปบุรุษวัด โคราชทุกๆคน ทุกคนคงแปลกใจว่าพ่อมาแสดงความยินดีอะไร สัปบุรุษวัดโคราชต้องถือว่าเป็นสัปบุรุษที่โชคดีที่สุดในมิสซัง ที่โชคดีก็เป็นเพราะว่า ในระหว่างเทศกาลปัสกา เรามีพระสงฆ์ หลายคน มาทำพิธี แล้วก็มีพระสงฆ์หลายคนก็มาเทศอบรมสั่งสอน จนกระทั่ง พ่อเจ้าวัดเอง ไม่ได้ทำอะไรเลย บางคนบอกพ่อเจ้าวัดไม่ได้เทศเลยปีนี้ เพราะฉะนั้นเป็นความโชคดีของเรา และพ่อก็รู้พ่ออยู่มาตั้งหลายปีพ่อบอก วัดโคราชเนี่ย โชคดีที่สุด วันฉลองใหญ่ๆก็มีเณรมาขับร้อง วันฉลองสำคัญสำคัญก็มีพระสงฆ์มาเยอะ มาทำมิสารก็แบ่งปันประสบการณ์มาเทศสอน ถ้าเป็นวัดอื่นก็มีพระสงฆ์เจ้าวัดคนเดียว ประเทศกันทั้งปี ประเทศแล้วก็ซ้ำไปซ้ำมา เพราะฉะนั้นพ่อก็มีความรู้สึกเหมือนกันนะพ่ออยู่มาหลายปีแล้วที่เนี่ย15 ปีแล้ว และการเทศสอนของพ่อก็รู้สึก สรุปบางคนก็มีความรู้สึกแล้ว พอจำได้ตอนมาใหม่ๆแล้วโอ้ยมีแต่คนชมพ่อ อยากจะมาวัดพ่อสุรินทร์เทศมิสาไหนก็จะมา บางคนมาถามบอกว่าเช้านี้พ่อสุรินทร์เทศหรือเปล่า เด็กเซนบอกว่าพ่อสุรินทร์ไม่เทศหรอกเช้านี้จะเทศเย็นอย่างนี้เดี๋ยวเย็นนี้มาใหม่ อยากจะมาฟังเทศและจริงๆพอถามอยากฟังเทศจริงหรือเปล่าความจริงไม่ใช่หรอก ถามไปถามมา อยากจะมาฟังนิทาน เพราะตอนแรกๆนี้พ่อชอบเล่านิทาน ตอนนี้พ่อเราบอกว่าช่วงเดือนสองเดือนพ่อไม่ได้เทศเนี่ย พ่อพยายามรวบรวม แต่งหนังสือนิทานไว้ แล้วเดี๋ยวกำลังจะอัดเทป คราวหลังถ้าหากว่าใครอยากฟังนะเอาไปฟังได้เลย และต่อไปนี้ พ่อจะเปลี่ยนการเทศใหม่แล้ว พ่อจะไม่เล่านิทานแล้ว พ่อจะไม่พูดมาก แต่พ่อจะพูดให้เนื้อหามากๆเพื่อว่าสัปบุรุษเมื่อออกจากวัดไปแล้ว กลับไปบ้านที่ได้คิดถึงคำเทศของพ่อ จะได้นั่งไปนั่งค้นคว้าจะได้ไปมีโอกาสจะได้ไปลำพึง หนึ่งอาทิตย์ วันนี้ พ่อ จะพูดถึงอัศจรรย์ เพราะเราทุกคนเนี่ยเราชอบอัศจรรย์ แล้วก็บอกว่า พระเยซูเจ้า ช่วงที่ก่อนที่พระองค์จะ ตาย แล้วก็กลับฟื้นคืนชีพเนี่ย พระองค์ทำอัศจรรย์ไว้หลายข้อ อันนี้พ่อจะไม่ถามสรุปว่ามีครั้งหนึ่งพ่อก็ถาม ใครตอบได้ว่าทำอัศจรรย์อะไรบ้างแล้วพ่อมีรางวัลนะ วันนี้พ่อจะไม่ถามหรอกเพราะว่า ถามแล้วก็เดี๋ยวมันจะยาว การเทศน์ของพ่อรุ่นใหม่นี้พ่อจะไม่พูดยาวหรอกจะพูดสั้นๆประเดี๋ยวก็จะจบแล้ว แต่ว่าจะให้ โอกาสพี่น้องกลับไปบ้านแล้วไปเปิดพระคัมภีร์อ่านนะ พ่อจะพูดนิดเดียวแล้วก็พี่น้องกลับไปอ่านเอง เนี่ยเป็นการเทศแบบใหม่ของพ่อ อันนี้พ่อจะพูดว่า นักบุญยวง ได้รวบรวม อัศจรรย์ที่เห็นว่าสำคัญสำคัญ ที่พระเยซูเจ้าทำรวบรวมไว้ได้มีทั้งหมด7ประการ อัศจรรย์ ครั้งแรก ที่พระเยซูเจ้ากระทำที่นักบุญยวงเอ่ยมาเนี่ย เป็นอัศจรรย์ ที่พระเยซูเจ้าเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่นที่เมืองคานา อัศจรรย์ที่สำคัญอันดับสองก็มีการรักษาบุตรชายของข้าราชการ อันดับสามพระเยซูเจ้าทรงรักษาผู้ป่วยที่สระ เบธเทสดา อัศจรรย์ อันดับที่สี่ การทวีขนมปังของพระเยซูเจ้า อันดับห้าพระเยซูเจ้าทรงพระดำเนินบนน้ำ อันดับหกทรงรักษาคนตาบอดแต่กำเนิดและอันดับเจ็ดการกลับคืนชีพของลาซารัส และหลังจากที่พระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพมาแล้ว พระองค์ก็ยังทำอัศจรรย์ต่างๆอีกมากมาย พระเยซูเจ้า ได้ประจักษ์มาหลายครั้งหลายหน มาประจักษ์มากับ เปโตรประจักษ์มากับเกฟาส ประจักษ์ให้สาวก12องค์ และประจักษ์มาให้แก่พี่น้องกว่า500คนคราวเดียวกัน ประจักษ์มาแก่มารีมักดาเลนา และประจักษ์มาแก่พวกสาวก ที่เอมาอุส อันนี้พ่ออยากจะถามพี่น้องว่า สำหรับพี่น้องแล้ว อัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าทำมานั้น อัศจรรย์ ครั้งไหน ที่ต้องถือว่าเป็นไฮไลท์ของ อัศจรรย์ ที่ต้องถือว่าสำคัญสุดๆเลย ให้พี่น้องคิดเอง และพ่อคิดว่าพี่น้องหลายคนคงคิดไม่ออก อัศจรรย์ที่ถือว่าสำคัญที่สุดของพระเยซูเจ้า ก็คือวันนี้ ก็คือวันที่พระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพ จากบรรดาผู้ตาย และวันหนึ่งจะเสด็จขึ้นสวรรค์นี่ต้องถือว่าเป็นอัศจรรย์ที่สำคัญ สุดๆของพระเยซูเจ้า ที่พูดมา7ประการนั่นแหละ มันไม่ใช่เป็นอัศจรรย์ที่สำคัญหรอกเพราะเป็นอัศจรรย์ที่พระเยซูเจ้าพระองค์กระทำ แต่วันนี้ที่พระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพน่ะเป็นอัศจรรย์ เพราะว่า ไม่มีใคร ไม่มีมนุษย์คนใด ไม่มีหมอคนใด ที่สามารถจะทำให้คนกลับฟื้นคืนชีพได้ และที่พระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพนั้นพระองค์กลับฟื้นคืนชีพด้วยพระองค์เอง ไม่มีใครทำให้พระองค์กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาได้พระองค์กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาเองเพราะฉะนั้นต้องถือว่าเป็นอัศจรรย์ อันดับสูงสุด ในบรรดาอัศจรรย์ทั้งหลายที่พระเยซูเจ้ากระทำ และ ที่ถือว่าสำคัญที่สุดก็คือ มันไม่ใช่เป็นการกลับฟื้นคืนชีพเฉยๆถ้าพระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพจากผู้ตายแล้วก็เสด็จขึ้นไปเลยลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า มันก็ยังทำให้การกลับฟื้นคืนชีพของพระเยซูเจ้ายังไม่มีความหมายแต่พระเยซูเจ้ายังอยู่อีกตั้ง40วัน เพื่อต้องการอยากจะแสดงให้คนอื่นเห็นว่าพระองค์นั้นกลับฟื้นคืนชีพขึ้นมาจริงๆนี่แหละ และการที่พระองค์กลับฟื้นคืนชีพขึ้นมานี้แสดงถึงความเป็นพระของพระเยซูเจ้า พระองค์เป็นพระ พระองค์ไม่เหมือนศาสดาคนอื่นๆศาสดาของคนอื่นๆก็เป็นแต่เพียงศาสดา แต่พระเยซูเจ้านั้นไม่ใช่เป็นเพียงแต่ศาสดาธรรมดาพระองค์นั้นเป็นถึงเป็นพระเป็นเจ้า เพราะสามารถกลับฟื้นคืนชีพมาได้ด้วยพระองค์เองซึ่งเป็นคนแรกและก็ต้องเป็นคนสุดท้ายด้วย เพราะไม่มีใครแล้วที่จะกลับฟื้นคืนชีพเหมือนพระเยซูเจ้าได้เพราะว่าพระองค์นั้นเป็นพระเป็นเจ้าและวันนี้ก็เพียงแต่ต้องการให้ความคิด และถ้าหากพี่น้องต้องการรู้เพิ่มเติมนะอ่านหนังสือ จากพระวรสารบุญยวงที่เราได้ฟัง เอาเป็นลำพึง และก็จะได้รู้ความจริงก็จะรู้ว่าที่พระเยซูเจ้ากลับฟื้นคืนชีพขึ้นมานี้พระองค์มีสภาพเป็นพระเป็นเจ้า